ค่ะ แต่เดี๋ยวไม่มาต้องเรียกคุณพี่อเนกค่ะ
พี่เนกค่ะ
มื้อนี้เว้าเรียกว่าได้อีหยังเด้อ
นะ
ได้หยังมื้อนี้นั่งฟังชั่วโมงหนึ่ง
ได้ความกระตือรือร้นมากเลยวันนี้ ครั้งแรก จะนำหาทั้งสองครั้งเลยนำหาตรงนี้นำหาตรงนู้น
ความตั้งใจความตั้งใจ
เรามาที่แรกพวกเฮามาสายเราบ่เห็นหมู่เราเลยไปพุ่น
วันนั้นไปสองไงไม่เห็นรถสักคันเข้ามานี่ไม่มีก็นำไปนู่นคิดว่าบอกไปนู่นแต่พอช้าพูดทั้ง
สองครั้ง
ปตททั้ง
หนองโคตรค่ะปตทหนองโคตร
ขอนแก่น
แล้ววันนี้ได้อะไรเพิ่มขึ้นไหมคะสมกับที่ตามหาค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็ได้ความรู้สึกดีๆตรงนี้แหละที่รายได้ที่จะเข้ามานี่แหละเนาะเพราะอ่านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สร้างตรงนี้ไปนี้เนาะแต่
จ้ะ
ขอบคุณคุณแอลมากที่สุดเราจะรักและเคารพคุณแอลตลอดไป
อ่า
นะครับ
พ่อพ่อพ่อขออนุญาตหน่อยค่ะ
เอาเชิญพี่พลวันค่ะ
ไม่ค่ะพ่อขออนุญาตหน่อยค่ะพ่อเอ่อแชร์เรื่องที่พ่อไปรู้จักกับซัมมิตยังไงนะคะหนูฟังหน่อยค่ะ
เออเออรู้จักยังไงเออนี่นี่ใช่ใช่
อ๋อ ตอนนี้เขาความเดิมใส่มาข้างเดียวเหมือนเดิม ข้างนี้ไม่ใส่
เอาเป็นยังไง
เพราะจะมาแชร์เนี่ยแชร์ประสบการณ์ครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกที่มาเจอโค้ชลิสาเนี่ย เราไป วันนั้นอะไปล้างรถเนาะแล้วก็เอาไปเช็ครถ ทีนี้ก็พอนั่งอยู่ใกล้กับแม่นกคนหนึ่ง แล้วก็คุยอะไรกันมันน้องมันเราก็ มองดูว่า สองคนนี้เขาคุยอะไรกันเนาะเรื่องสุขภาพอะไรนี่แหละ พอดีเจ้านี้เห็นผมลุกขึ้นแล้วตรง ตอนนั้นขามันอ่อน
อืม
ใช่ขาอ่อนขาไม่ค่อยมีกำลังเพราะเราขับรถทางไกล
เดินยังไงคะตอนนั้นเดินยังไง
ตอนพอพอลุกขึ้นนี่มันเหมือนขามันอ่อน มันจะเตี้ยน่ะ
อืม
มันไม่ไม่แข็งแรงอ่ะ
ค่ะ
เออขาอ่อนทีนี้ก็เลยก็แนะนำว่าคุณลิสาก็คุณลิสาแนะนำว่า ลองใส่ดูครับทำมิตรไหม เพราะมันดีนะ ที่ว่ามันเป็นไอ้ถุงใยบำบัดอะไรเงี้ยพวก บีบนวดบีบนวดแต่ว่างั้นเนาะ ก็เลยลองใส่ดูแต่ใส่ให้ข้างเดียวเด้เนี่ยใส่เหมือนมันเนี่ยข้างเดียว
อืมใส่มาข้างนี้เออ
ข้างเดียวเนี่ยข้างนี้ไม่ใส่
อืม
ก็ใส่ไปประมาณสักสองวันสามวันเนี่ยรู้สึกว่าขาข้างเนี่ยที่เคยเดินที่เขาเพกกระเพกกระเพกเนี่ยรู้สึกมันดีขึ้น ก็เลยตามไปซื้ออีกข้างหนึ่ง ตามไปซื้ออีกข้างหนึ่ง
อีกข้างนึงขายอะไร
ก็ดีนะประสบความสำเร็จว่าเออขาเราอ่อนแตะกอนอ่อนลงรถมานี่ไม่ค่อยแข็งแรงเดินไม่ค่อยแข็งแรงพอได้ลองใส่สักสองสามวัน ก่อนพอลงรถมารู้สึกดีดีมากเลย ใส่ไปอาทิตย์หนึ่ง รู้เริ่มดี ทีนี้คุณนิสาก็ว่าพ่อทำไมไม่ใส่กางเกงอีกเพราะว่าผมปวดหลังไงนั่งรถขับรถทางไกลๆปวดหลัง ก็ตามตามซื้อเอากางเกงอีกตัวนึง
ตามซื้อ
กางเกงอีกตัว
ตามซื้อ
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 ตอนซื้อก็หลงกันเนี่ย
ใช่
เพราะว่าเขาท่ามากหรือไงต้องตามซื้อ
ตามซื้อ
คือคือเขา
ไปซื้อ
อยากได้เนาะ
ความหมายคืออยากแต่อยากอยากจะใส่อยากจะซื้อ
คือคือหมายความว่า หมายความว่าเขายังไม่บอกเราใช่ไหมว่ามันดียังไงแต่เรานี่เห็นแล้วว่ามันดีเราเลยอยากซื้อ
ใช่ ยัง ยังไม่บอกอะไร
ใช่ใช่
ใช่
เลยไปตามซื้อ
ตาม
ตามซื้อ
ใช่ค่ะ
ตามโทรหาพี่ชายพี่หนุ่ย
ยังไม่บอกอะไร
ยังไม่บอกอะไรพอพอเราใส่กางเกงแล้วทีนี้เริ่มใส่กางเกง ขับรถเออสบาย ไม่ปวดหลัง
อืม
ขับรถผมวันนั้นขับรถไปกลับประมาณแปดร้อยกิโล ไปกลับนะแปดร้อยกิโล
อืม อืม
รู้สึกเราขับนั่งสบายไม่ไม่มีอะไรนะนั่งสบายเออ ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่เนี่ยรู้สึกว่านั่งไป
ปวด
ปวดหลัง ท้องใหญ่ๆผมอ้วนเนาะ พอพอลงจากรถมาก็ รู้สึกว่าจะอ่อนล้าหน่อยหน่อย มันไม่เหมือนที่ตั้งยังไม่ได้ใส่ มันรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่ น้อยกว่าก่อนที่เราใส่ พอใส่เข้าไปแล้ว รู้สึกดีมาก ดีจริงขอบคุณที่รู้จักซัมมิทไม่งั้นผม ไม่แข็งแรง
ออกนอกลู่อีกแล้ว
บอกตรง จริง
<laughs> ยางออกนอกเส้น
รู้สึกว่า ผมคิด ขั้นหนึ่งตอนหนึ่งว่าเอ๊ะ สินค้าตัวนี้ดี ราคาสูงไม่ว่าลดราคาเป็นล้านเรายังกล้าซื้อ เอาจริงๆผมคิดอย่างนั้นเลย ผมเอาสุขภาพไว้ก่อนดีกว่า รถแท็กซี่ผมซื้อล้านคันหนึ่งล้านกว่าบาทซื้อมาแล้วเราไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะขับมัน
ได้
จะซื้อมาทำไม
ลดราคาเป็นล้าน
ใช่เอาจริงๆครับผมต้องกล้าซื้อแค่นี้ เพื่อสุขภาพจริงๆขอบคุณมากครับ
แล้วก็